เอ้ย เอ้ย มาพี่มาพี่ ทาแป้งก่อน หอมหอม ไปเข้าไปก่อนบาดนี่ ถ่าอยู่นี่เด้อ
มาแล้วมาแล้ว มีคนเห็นบ่
เอ้ย ไก่แท้วะ
อยู่บ่น้อพ่อใหญ่ อยู่บ่น้อพ่อใหญ่นี่เหรอน้อ โอ้ย พ่อใหญ่อยู่บ่น้อพ่อใหญ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
เออนี่ละ
โอ้ยพ่อใหญ่เฮ็ดอีหยัง
มึงบักม่วง
โอ้ยพ่อใหญ่ โอ้ยพ่อใหญ่
ไหนเนาะ เอาบักม่วงบ่
พ่อใหญ่ งัวข่อยละกินบักพริกเจ้าอีกแล้วแหม
โอ้ยกินกระซังกันเถอะ
อุ้ย พ่อใหญ่กินหลายเติบเด้
ไอ้บ่เปียงดอกฝนตกมาปงไว้ให้เก่า
เอา ข่อยมาบอกเจ้าเขาระวังดี งัวข่อยกินบักพริกเจ้าหลายเติบพ่อใหญ่เจ้าบ่ปรับบ่ไหมสวะ
โอ้ยมันปงคือเก่าฝนตกมานี่บ่ได้ยากดอก
บ่ยากซั่นบ่พ่อใหญ่
บ่บ่บ่เปียง
เจ้าบ่ไหมสวะ
ไหมบ่ไหมล่ะกินซ้ำนั่นนึง
อุ้ย
ปงไม่แห้งแตกดีกว่านั้นอีก มันสิปงอยู่
จะบ่พาเขาไปเฮียนพ่อใหญ่บ้านหวะ
ฝนตกดีอยู่นี่บ่ไปหยังบ่ไปละ
อุ้ย
มันกินรถ
เจ้าบ่ไปไหมข่อยอยู่เถียงหน้าบ่
ว้าย ไปเฮ็ดเวียกกับเมื่อยบ่แห้งละบ่ไหมละ เลี้ยงดอกกินซ้ำนั่นนึง
เจ้าเมื่อยสบายพ่อใหญ่
โอ้ยเฮ็ดเวียกกับเมื่อยบ่แห้งแล้ว บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก กินรถซ้ำนั่นนึงบ่หลาย
เอามาสร้างว่าแท้
เอากินโลดบ่เป็นหยังดอกฝนตกแม่กับฟองไหม ไหมยังไงก็ต้องไปเดี๋ยวมีของแห้งแล้วแต่มาไหมก็ต้องไปเดี๋ยวแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซุมื้อก็เมื่อยบ่แห้งแล้ว
พ่อใหญ่อันนี้นะ โอ้ย อดเลยข่อย ว่ามันสิไหม โอ้ย ซอก